วัสดีครับไอเฮียเดย์ครับผมนะฮะวันนี้อยู่กันที่บรรยากาศงานนะครับของงาน meeting ครั้งแรกของ TheGhostSecret นะครับผมช่วงนี้แฟนคลับเข้ามาเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศกันแล้วกันนะครับ เอ่ออันนี้ก็เป็นที่รักผมเฮ้ย เขาเปิดรายการอยู่เปิดเปิดรายการให้หน่อยฮะ โยเปิดรายการให้หน่อย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องไอเฮียเดย์ค่ะ
ไอเฮียไอเฮีย
เอ้ยไม่ใช่ไอเฮียเดย์
อ้าวขอโทษค่ะช่องไอเฮียเดย์เดย์ทุกที่นะคะ
ตอนนี้ sub เท่าไหร่คะสามแสนแล้วยังคะ
ตอนนี้เรา
เฮ้ยจะสี่พันแล้ว
สุดยอดเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เชียงใหม่
เฮ้ยสุดยอดเลย
อ่
ชัย
ชายเมียง
า
เมียง
เชียงรายชายเลียง
ชายเลียง
แล้วพรุ่งนี้เราจะไปท่าช้างช้างท่า
ข้างชาเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
เอาโอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ
เออ
ไปเปลี่ยน
เลยพี่หนึ่งไลน์ด้วยนะมะ
ผมอยากต้องการโอเคไหม ผมไม่ต่อสายแค่
คือเงาเต็มๆเลยอะ
อะไรดูหน่อยก็ได้ให้มีเสียง อ๋อ ผมลองเช็คสัญญาณนี้ เปิดเพลงไปกินข้าวดีกว่า
ได้ไปนั่งจอมๆเอา
สวัสดีจ้า
จ้าจ้าว่าไงจ้าจุ๊บแจง
หิวข้าวหยิบตังค์สองร้อย
เอาไปยี่สิบลูกไม่ต้องยืมไม่ให้เลยไม่เป็นคนสปอร์ต
โอเคครับ
มึงก็ยืมกูบ่อยนะ ออกมาทานอะไรได้แล้วลูก
เอาเลยพี่เอาเลยตัดเลยตัดเลย เรียกโคตรวะ
โหดปะ
โคตรมาก
แน่นอน
Original The Ring The Ring อ่าจี้
ไม่มันเราจะไลฟ์เพจตลอด มันได้มากกว่า
Cambodia Cambodia บายน บายนเอ็ม
ผ่าน
ทีมงานเราเป็นทีมงานแรกที่ได้รับเขาเรียกความอนุเคราะห์ที่เกตนะเจ้าของรีสอร์ทกับพี่ผัดไทยนะฮะเขาเป็นแฟนคลับของรายการ แล้วก็ inbox ไปหาท็อฟฟี่ว่าถ้ามีโอกาสมาแถวเชียงใหม่หรือ เหนือเนี่ยก็อยากจะ support ในเรื่องของที่ สำหรับทีมงาน
ว่าปีต่อๆไปเนี่ยทางรายการ TheGhostSecret เนี่ยนะครับจะมีอะไรพิเศษพิเศษมาฝาก FC ทุกท่านอีกนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับอ่ะผมบอกให้เลยก็ได้เดี๋ยววันครับมาร่วมทำบุญเดี๋ยววันนี้เราจะมีการร่วมประมูลด้วย ประมูลครับเป็นสิ่งของที่ท่านอาจารย์โอเล่เนี่ยนะครับ นำไปที่ยอดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเงินรายได้หลังจากที่เราประมูลแล้วเนี่ยจะไปร่วมทำบุญนะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะให้พี่ๆทั้งสองอาจารย์กีตาร์ไฟฟ้านี่สงสัยต้องไปอีกแนวแล้วมั้งครับ อ่าโอเคกีตาร์มาแล้วครับแขกผู้มีเกียรติครับตอนนี้กีตาร์ไฟฟ้าเราดังแล้วนะครับ
หนึ่ง
ครับ
ผมก็นั่งดูแล้วผมก็บอกว่า พี่ทั้งสองคนนี้ต้องมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการสัมผัสการอะไรที่
อืม
ที่อยู่ในสายสายเนี้ยประมาณเนี้ย
ครับ
รายการนั้นชื่อว่ารายการอะไรครับ
ผม รายการเลขใช่ไหมเลขเลขอวดกรรม
เลขอวดกรรม
เลขอวดกรรมอ๋อ
เลขอวดกรรมของ
ผมลืมไปแล้วรายการนั้นคือไปออกกับพี่ส้มมานานแล้ว
ของ ใช่ของของ
ฮะ
Workpoint เนี่ยแหละ
ครับครับ
ครับ
ก็ มีพี่ทอฟฟี่มีพี่ส้ม สองพี่สองสองท่านเนี้ย
ครับ
อีกคนหนึ่งสายพญานาคอีกคนหนึ่งสายพญาวานร
ฮะ ครับ
นะมีครูบาอาจารย์ที่แตกต่างกันแล้วนั่งจับมาผมบอกว่าเออพี่ทั้งสองนี่ มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งสักวันหนึ่ง พูดกับตัวเองเนาะเดี๋ยวกูจะต้องมีโอกาสเนี่ยได้เจอทั้งสองคนนี้
ครับ อืม
แล้วมีโอกาสได้ทำอะไรด้วยอันนี้คิดแล้วมันแวบแล้วมันลืมไปแล้ว
ครับ
อ่าฮะ
จน
ขออนุญาตก่อน
จนวันนั้นมาถึงผมถ่ายรายการสวยสู้ดวง
ครับ
เสร็จ แล้วก็มีความคิดว่า จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องของความจริงตีแผ่ความจริงให้คนเขาเข้าใจในเรื่องของสัจธรรมความจริงกฎแห่งกรรมที่ไม่ได้งมงาย
ครับ ครับ
ที่จับต้องได้ที่อธิบายได้ นะครับก็ มีพี่ทอฟฟี่มีพี่ส้ม ไปเจอกันตอนแรกก็ รู้สึกว่ามีคนนัดเนาะ
ครับมีคนนัดให้ผมผมไม่รู้จักอาจารย์โอเล่เลย
นะ
ครับพี่
ครับ
ไม่รู้เลยหนึ่งสองสาม ranking show ก็ไม่เคยดู
อ่า
ไม่เคยดูอะไรที่เป็นอาจารย์โอเล่ไม่มีชื่ออาจารย์โอเล่อยู่ในหัวเลยไม่
ครับ
อ่า
รู้จักแต่คนที่เป็นคนสื่อกลางเนี่ยก็เป็นคนในเวิร์กพอยท์ที่ทำสวยสู้ดวง
สวยสู้ดวง
อ่า
โทรมาบอกวิทอฟฟี่รู้จักอาจารย์โอเล่ไหมบอกเออเคยเจอครั้งเดียวในคาเฟ่
ครับ
อ่า
อาจารย์โอเล่ทักมาก็คือดอกนั้นที่ทักมาก็คือมันมันตรงแล้วล่ะแต่เราก็แค่ เจอกันแค่นั้นแล้วก็แยกย้ายกันทำงาน
อ่า
ผมก็ไปอ่านตลกหกฉากต่อแต่ผม อาจารย์โอเล่ทักเป๊ะเลยว่ะ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่า
ตอนนี้เราก็อยู่กับ
เรื่องที่น่าค้นหา
ส่วนตัวพี่เป็นคนกลัวผีไหมครับพี่กลัวมากแล้วยังไงอ่ะแล้วทำไมมาอะไรกับสายเนี่ย
เออ เอาเอาแบบเอาแบบเป็นพี่ต้องเลย
ผมคิดอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมติให้ผมไปทำรายการ
ตอนนี้ครับเราก็อยู่ในบรรยากาศงาน meeting ครับของ
ที่ไปล่าท้าผี
The Ghost Secret
อืม
หรือไปนอนในเมน
ครบรอบหนึ่งปีครับผม
อืมอืมอืม
ไปบ้านผีสิง
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศครับ
บ้านร้างอะไรไม่แมว
ผมไม่เอา
ครับ
คือทำมาหลายรอบ
พี่ การเป็นตัวพี่แล้ว
ไม่มันมันไม่ใช่สไตล์
ท่านผู้ชมครับ
ไม่ถูกจริตตัวเอง
มัน หลอนเพราะว่าเรา
ครับพี่
บรรยากาศ
เราชอบหลอกตัวเอง
ดีมาก
ครับ
ผีไม่หลอกเราก็จะหลอกตัวเองให้เรากลัวนี่แหละเราก็ไม่เอา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทำไมคุณเดย์ไม่เช็ดกล้องครับผมครับ
แต่เป็นอย่างเงี้ย พอเรานั่งคุยได้คุยได้มาเจอกัน
เฮ้ย โอ้ยเอ้ยของพี่เรียวๆได้เลย
รูปแบบรายการมันไม่ใช่อย่างที่เรากลัว
ยกจะเช็ด
โอเค
ที่เราคิดเราก็เลย
อ่าอ่า
เคพอ
ครับ
แน่แน่จริงเดินผ่านหน้าเวทีไปเลยแล้วก็แบบคนเดียวอะ
นะฮะเพราะว่าเรามีคนที่แบบ แตกต่างกันนะ
ครับ
กับการที่เราไปคนเดียวสมมุติไปหลังเมน
อืมอืมอืมจริงพี่
โอ้โห
ระแวงหน้าระแวงหลัง
นึกออกไหมแต่กลับไปอาจารย์อาจารย์เห็นแล้วพี่ครับอยู่ตรงนี้ครับเราเราเหรออาจารย์แล้วไงเขาคุยได้ไหม
เหมือนมันอุ่นใจใช่ไหมพี่ อืมอ่า
กลัวเฉยเลยอย่างเงี้ย
ครับเข้าใจพี่
มันต่างกัน feeling
มันดื้อเด็ก
ครับ
มันต่างกัน
มันดื้อ
เห็นภาพนิมิตเดี๋ยวขอใกล้ๆได้ไหมเป็นพุทธมณฑล เป็นปทุมได้ไหมนี่เห็นทีโอ้โหเขื่อนเชี่ยวหลาน
อ่า อ่า
ศรีสะเกษ
อ่า
ไปสุด
ชัยภูมิ
ไปแบบโอ้โห
อืม
คือแบบอะไรอะใต้ก็คือใต้สุดเหนือก็มาเหนือสุดอะไรเงี้ย
ครับพี่ ครับ
และทุกครั้งเดินทางมันมันคือปัจจัยมันคือต้องเงินอยู่แล้ว
ใช่ที่พักเอ่ยการเดินทางใช่ไหมพี่
ครับ
ใช่
มีที่เรายังไม่ได้ไปคือต่างประเทศเพราะว่าโควิด
ตอน จะ รีบบิดไว้แล้วนะมีพม่า
เดี๋ยวอาจารย์มีนิมิตไปต่างประเทศด้วยเหรอฮะ
โอ้โห
มีครับมีครับมีนิมิตไปต่างประเทศ
มีตั้งดวงวิญญาณไปคืนที่ญี่ปุ่น
ครับ
โอ้อาจารย์
นาโง
ญี่ปุ่น
มีมีเยอะมากมีเยอะมาก
ย่า มีครับ
มีญี่ปุ่นมีใจตรงที่ว่าเขาแบ่งส่วนแบบชัดเจน
อืม
แต่คนเขาเวลาเขาทำบุญผ่านวัดต่างๆเนี่ยเขาจะส่งสลิปมาให้เราอนุโมทนาบุญ
อ่า ครับพี่ ครับ
สาธุค่ะ
นะครับแล้วเขาก็ส่งสลิปกับ ร่วมบริจาคให้ทีมงานเรา
ครับ
ค่ะ
ได้ทำรายการอย่างเช่นบริจาคเข้าทางวัดเก้าร้อยแล้วค่ะ
อ่า
ค่ะ
อีกหนึ่งร้อยช่วยทางทีมงานเราก็ดีใจแล้ว
ทีมงาน ครับ
ก็ปลื้มใจแล้วเพราะว่าหนึ่งคือได้ ได้เศษเสี้ยวของการทำบุญของเขามาเราก็ต่อยอดของเราไปแล้วคือถ้าได้สักโอ้โหของ
ครับ
Facebook ของ ยอด Subscribe เรา
จะซับ
อ่า
แค่คนละบาทสองบาทสิบบาทแค่นี้เราก็ต่อไปเรื่อยๆเพราะ
โอ้โห
อีพี
ครับ
หนึ่ง
พี่บอกเลยนะ
อย่างที่บอกใช้ได้เยอะใช้เยอะ
พี่พี่ยังคุยกับอาจารย์บอกอาจารย์ถ้าถ้าไม่ไหวจริงๆอ่ะเรามาปรึกษาไหมเราทำแบบเออเหมือนเขามีขายคอนเสิร์ตอ่ะ
อ่าอ่าอ่าครับพี่
รหัสพินเข้าไปดูเฮ้ย
ครับ
หนึ่ง อี พี อ่ะขาย อี พี ละห้าบาทสิบบาทก็ได้อาจารย์
ครับพี่ครับ
คนดูเป็นหมื่นก็เราพอได้ทุนคืนแล้วนะ
อ่า
ครับ
เราเราไม่ต้องเข้าเนื้อนะ
ครับพี่
เริ่มปรึกษาแบบนี้แล้ว
อ่า
อาจารย์บอกเดี๋ยวก่อนไปส้มยังยังได้กันอยู่ก็โอเค
อืม
สิ่งที่เราเริ่มต้นคืออะไรรู้ไหมฮะ ความคิดของพวกเราสามคนเราไม่รู้จัก YouTube กันเป็นอย่างถ่องแท้
ไม่ได้
ไม่รู้เลย
เพราะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าการที่ได้ยอดวิวเยอะๆเราจะได้ยอดเงินเยอะ
เชี่ยวชาญ
เปล่า
ๆเราคิดอย่างนั้นไง
ครับพี่
เราก็เลยลงร่วมมือลงทำพอทำไปแล้วมันถอยหลังไม่ได้แล้วเพราะเริ่มมีคนติดตามแล้วมันเริ่มเราก็สนุกด้วยท
เต็มที่เลย อ่าครับพี่ ครับ
ีนี้ยอดวิวของ YouTube มันไม่ได้หล่อเลี้ยงรายการเลยอ่ะถ้าพูดกันตามตรงอ่ะเพราะฉะนั้น
อืม ครับพี่
คนที่ดูเขาจะช่วยกันบอกว่าอย่าเลื่อนผ่านวิดีโอใน YouTube นะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยได้รับส่วนแบ่งในยอดวิวเพิ่มขึ้นอีก
อ่า เป็นรายได้ ครับพี่
พี่จะบอกอะไร
ครับพี่
นะฮะ
ให้นะพี่เองก็เพิ่งรู้อ๋อ ถ้ากูไปกดข้ามเนี่ยกูจะไม่ได้กูก็ไม่รู้หรอกพอเปิดไปกูก็กดข้ามแหละ
ไม่ได้ใช่พี่ ครับ
ฮะ
รอห้าสี่สามสองหนึ่งข้ามโฆษณากูกดแหละ
อ่า
ไม่รู้ไง
นี่ไง
เพราะเราไม่มีประสบการณ์ด้านนี้ไง
ครับ
ก็นั่นแหละ
แล้วก็ตอนที่ไปทำโอ้โห ทำบุญเหมือนบ้า
อ่าฮะ
พอถึงเรื่องโอ้ยนั่นสงสารมากเลยเอางี้
หมื่นหนึ่ง
ขอขอเป็นบุญก้อนแรกหนูวางเลยหมื่นหนึ่ง
อ่า
ใครทำต่อ แบบนี้
ครับพี่
หมื่นหมื่นหลักแล้วครับไม่ไหวแล้วเว้ยกู
อืม <laughs>
ไม่ไหวแล้ว
จริงๆ
แล้วมาพักหลังมาโดนโควิดด้วย
พี่เวลาพี่ส้มวางหมื่นหนึ่งพี่น่าเสียเลยพี่ก็
<laughs> ต้องต้องไปเกินแล้ว
ก็ต้องพักบ้างไงแต่คือโอ้โหจะไปทำอย่างพี่ส้มไม่ไหว
ตอน
ครับ
เลเวล
ตอนนี้ตอนตอนนี้ไม่ไม่ขนาดนั้น
พี่
อันนี้แล้วแล้วแต่แล้วแต่ความรู้สึกแล้วแต่ว่าตอนนั้นมันมันคล่องอยู่สภาพคล่อง
ครับพี่
ตั้งแต่โควิดมาพี่ก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ตอนนี้
ครับ
<laughs> ก็มีบ้างนะครับอ่ะ
ครับ
อันนี้เนี่ยคือเรื่องของกำลังใจที่ได้กลับคืนมาจากแฟนคลับผมเชื่อว่าทำให้พี่ๆทั้งสามท่านเนี่ยมีพลังที่จะทำต่อไป
ค่ะ ใช่
นะครับนี่ครบปีหนึ่งแล้วพี่
ครับ
ถามแทนแฟนคลับดีกว่าว่าในปีที่สอง เราจะมีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นในรายการ TheGhostSecret พี่มีไหมครับอาจารย์
วันนี้ปรากฏการณ์
ค่ะ
นะฮะเกิดขึ้น ที่ เนาะเข้าไปในป่าเนาะ
ครับเข้าไปในป่าที่แม่ริมใช่ไหมครับวันนี้
ยังไงครับอาจารย์
แม่ริม
ครับ
ผมว่าความ challenge แล้วก็ความท้าทายแล้วก็เรื่องราวของมิติต่างๆเนี่ย
ครับ
มันจะถ่ายทอดให้อีกชั้นหนึ่งในรูปแบบ
อืม
การนำเสนอ
ครับ
อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าให้คนดูได้ดูง่ายให้คนดูได้ดูแล้วเข้าถึง มิติของโลกวิญญาณโดยจริง
ครับ
ความรู้สึกของ เอ่อเขาเรียกว่า คนที่เราพูดถึง
ครับ
อีกภพหนึ่ง อีกเหตุการณ์หนึ่ง
ครับ
โดยจริง นะครับโดยผ่านทั้งสามคนเราเนี่ยแหละ
นี่
นะครับ
นะครับ
เข้มข้นขึ้นทุก อี พี เลยเราก็แอบแอบเขาเรียกว่าถ้าเป็นหนังหรือเป็นละครที่เราสร้างขึ้นมาจากบทละครเนี่ย
ครับ ครับ
มันสามารถเขียนได้ให้มันสนุกให้มันพลิกให้มันอะไรยังไงได้แต่เราต้องลุ้นอยู่ทุกทุกเหตุการณ์ทุกสถานที่ว่า
อืมอืมอืมคิดออกพี่ มันจะมีอะไรเกิดขึ้น
เราจะมีเนื้อหาอะไรให้มันสนุกกว่าของที่เราเพิ่ง
อ่า
on air ไปไหม
ครับพี่
on air ไปเนี่ยโหคนดูสนุกคนสนุก
อ่าอ่า
เราก็จะกังวลแล้วเฮ้ยมันจะมาติดอยู่กับความสนุกไม่ได้เพราะว่ามันคือเรื่องจริง
อ่า อ่าฮะ
ก็คือถ้าเรื่องจริงมันไม่สนุกอย่างที่ทุกคนคาดหวังล่ะทำยังไงเออมันมันก็ท้าทายสำหรับทีมงานเหมือนกัน
มันไม่สามารถบังคับได้ ครับพี่
เพราะทีมงานของ
ครับ
ฟิชบองฟิล์มเนี่ยเขาก็มีลูกเล่นที่เขายังไม่ได้งัดออกมาใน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 มุมของ
อืม
production อีกเยอะ
ใช่
ครับพี่
นะครับต้องบอกว่ารายละเอียดในการถ่ายทำหรือการตัดต่อการใส่ sound effect ต่างๆนานาเนี่ยเขา ทุกคนก็ได้เห็นมันผ่านมาทุกอีพีอยู่แล้วว่าเขาสุดยอดอยู่แล้ว
ถูกต้องพี่ ใช่
เขาก็จะพัฒนาในมุมของ production ตลอดแบบไม่หยุดนิ่ง
อืม
ในมุมของอาจารย์ก็คือ วันนี้เราเริ่มอนุญาตให้พี่น้องที่อยู่จังหวัดนั้นๆเข้ามาชมได้เพราะว่าหนึ่งคือเราก็ต้องการพยานนั่นแหละ
อืม
พิพิสูจน์เนาะอยากให้
อืม
ไม่ใช่ว่าเราไปกันสามคนไปกันเงียบๆแอบๆไปทำแล้วก็ไปจัดฉากเป็น
เขาร่วมพิสูจน์ไปกับเรา
อ่าอ่าคิดออกพี่
นู่นนี่นั่นแล้วก็เอามาลง YouTube โกหกมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นใครที่อยากดู
อืม
inbox มาหาผมเนี่ยผมก็จะสุ่มคัดเลยปึ้งปึ้งปึ้งอยู่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมเนี่ยทั้งนั้นเลยฮะ
ครับ
ผมให้ไปเลยไปดูเอาเลยแล้วก็ดูกันจริงๆว่าทีมงานเราทำงานกันยังไง
อ่าฮะ อ่าถ้าไม่มีเดี๋ยวรบกวนเดินมา
ไม่พูดได้เลยได้ยิน
อ่าอ่าพูดได้เลยก็ได้นะพี่ส้มนะ
ถามได้เลย
ครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
มีไหมครับ อยากจะพูดให้กำลัง
นานๆเจอกัน
ใครใครข้องใจ
ใจหรือว่าอยากจะ
อี พีไหน
เออ ใช
เอ่อ่ไม่ไม่เคลียร์อี
ที่ดูมาอะไรอย่างเงี้ย
พี ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีไหมฮะ
จริงๆเราอยากตอบนะเยอะเลยนะ
ครับ
ใช่ไหมพี่
คือพอเราดูเองเรายอม
โอเค
เชิญเลยครับ
มาเลยครับเชิญเลยครับ
อี พี ไหนยากที่สุดพี่
อีวันนี้ครับ
อี พี วันนี้นะ
อี พี วันนี้
วันนี้พี่ส้ม
ยากยังไงอาจารย์
ยากยังไง
ยังไง
อี พี นี้ยากยังไง
เจ้าของเคสนั่งอยู่ฮะเสื้อสีชมพูครับน้องเมย์ครับน้องเมย์ครับ
โชว์ตัวหน่อยครับโชว์ตัวหน่อยคร
เออสวัสดีค่
เออั
บขอเสียงตบมือครับ
ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่ spoil แล้วพอพอเห็นหน้าปุ๊บก็อยากจะเล่าอีกแล้วไม่เอาดีกว่าเอาไป
ยากสุด
อ่า
ดูในเนื้อหารายการดีกว่าเดี๋ยวไม่สนุก
ให้รู้ว่าแค่ว่ามันยากที่สุดก็แล้วกัน
มันยากมันยาก
ในวันเกิดลูกสาวเขา
เออ
ไม่มีคิวถ่ายทอฟฟี่ก็ไม่ว่าง ส้มมีน้องอยู่คนหนึ่งชื่อพี่เจ้าอยู่เวิร์กพอยต์ ตอนที่เขาอยู่เวิร์กพอยต์เนี่ยเขาเป็นพี่ที่น่ารักเขาเป็นคนเอ่อเป็น produce ทำรายการระเบิดเถิดเทิงดังมาก
เออ
เขาเป็นคนที่น่ารักมากแล้วเป็นคนที่เฟื่องฟูมากเขาหายจากเวิร์กพอยต์ไปมาสักห้าปีเขาโทรมา อยากให้ไปส้ม ดิวกับอาจารย์โอเล่อยากให้มาที่บ้านผมหน่อย เราถามอาจารย์พรุ่งนี้วันที่แปดว่างไหมอาจารย์ยิ้ม ไปถามคุณหนึ่งคุณหนึ่งบอกว่าว่าง ถ้าว่างไปช่วยคนนี้หน่อยซึ่งว่าเขามีคดีแล้วล่ะอาจารย์โอเล่ไปสื่อ ช่วยเหลือทุกอย่างสับเสร็จเรียบร้อยกำลังจะลงมาจากชั้นเอ่อกำลังจะขึ้นไปชั้นบนไปห้องพระ ห้องพระเขามีสองห้องมีห้องของพ่อกับของแม่พระเนี่ยสองห้องเนี่ยประมาณสักห้าร้อยองค์ แล้วก็ของเก่าเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยชิ้นตีเลขกลมๆดูสับเสร็จเรียบร้อยอาจารย์บอกต้องจัดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ลงมากำลังจะลงแม่เขาหยิบอันนี้ขึ้นมา นี่ค่ะอาจารย์นี่ได้มาจากวัดถ้ำคีรีธรรม เฮ้ย ของมีเป็นร้อยไปหยิบชิ้นนั้นทำไมอ่ะ คืออะไรป่ะกำไรพญานาคบัวพญานาค เขาเอามาให้ แล้วก็เก็บไว้ อาจารย์บอกว่ารู้ไหมเนี่ยเขาตามกันอยู่เอาคืนไปเถอะ เรางงมากก็ของมีทั้งขวานมีทั้งมีดมีทั้งดาบเยอะแยะทำไมต้องหยิบอันนี้อ่ะถ่ายให้ทอฟฟี่ดูเลยโอ้ทอฟฟี่โชว์เหนือเลย
เขาถ่ายส่งมา นี่นี่นี่เจอแล้วอีกชิ้นหนึ่งผมอยู่อยู่อยู่กรุงเทพไงไม่ได้ไปกับเขาพี่ส้มส่งมาเยอะเย้ยเมื่อวานผมก็คืนมั้งครับ
เจอเจอแล้ว
ส่งคลิปไปเยาะเย้ยพี่ส้มครับเมื่อวานนี้
ครับ
เจออีกชิ้นหนึ่งที่เชียงใหม่มาจากวัดถ้ำคีรีธรรมขนลุกขนพองไปหมดวันนี้มาป่ะไม่รู้พี่คนเมื่อวานนี้ไม่ได้มามั้งแต่เขาตามขึ้นเอาน้ำมะพร้าวไปให้เราที่สลวงในแล้วเราเข้าป่ากันไปก่อนเขาบอกน้ำมะพร้าวหนูเป็นไหม้อะไรพวกนี้เอาไปถวายไปถวายพระเรียบร้อยแล้วเขาคือเมื่อวานเนี่ยเขาเอาลูกแก้วพญานาคประมาณเป็นถาดเลยแล้วก็มีกำไรบวกนักบาทจากวัดถ้ำคีรีธรรมซึ่งไปประมูลมาเขาบอกว่าเนี่ย ใจต้องการทำบุญเขาก็เอามาประมูลเพื่อที่เขาบอกว่าเอาเงินประมูลเนี่ยไปทำบุญสร้างนู่นสร้างนี่เรามีจิตบริสุทธิ์แต่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้คุณกำลังตกอยู่ในตำแหน่งเป็น
ไปทำบุญ รักของโจร
รับของโจรอยู่
อืม
ก็คือเขาออกขโมยมาขายอะแล้วคุณเอาของเขามามันไม่ใช่ของคุณอะใช่ไหมล่ะเราต้องทำยังไงฮะก็ต้องคืนเขาดิกล้าเก็บไหมล่ะ <laughs> ก็ต้องคืนมานะฮะเดี๋ยวเรา
ครับ
ตอนนี้กำลัง
จะเอาไปคืนวัด
กำลังทยอย
ทยอยกลับ
นะคะทยอยคืนวัดถ้ำคีรีธรรม
มาเองครับเราไม่ต้องตาม
ครับ
อาจารย์โอเล่ไม่ไม่มีสิทธิ์ได้คุยกับใคร
บังเอิญ ไม่คุย
อืม
และทุกทุกวันนี้พี่ตั้งเป็นกฎเลยนะใครก็ช่างที่มีแบบว่ารับ
ใครเลย
inbox มาจากเคสต่างๆ
อ่า
ห้ามพูดคุยกับคนคนนั้นเด็ดขาด
อ่า
ห้ามรับเรื่อง
ครับ
คือคนที่เขาติดต่อได้เขาก็จะเล่าเรื่องของเขาให้ฟังเขาจะนี่นี่
อืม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 
เราจะไม่ให้รับเลย
ครับพี่
เพราะว่าถ้าเรารับมาปุ๊บเนี่ยความขลังของอาจารย์ที่เราศรัทธาแล้วจะจะหายไป
อ่าอ่าคิดออก อืม
คือเขาก็ต้องคิดว่าอ๋อส้มรับเรื่องแล้วก็ไปบอกอาจารย์ไงอ่าท็อฟฟี่รับเรื่องแล้วบอกอาจารย์ไง
อ่า อืมอืม
ตรงนี้นะคะทุกอย่างเป็นความลับส้มปิดเงียบโดยท็อฟฟี่เนี่ยคือสนิท
อืม
อาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยเลย
ชอบลองของผมอะ
ครับ
ลองของคือต้องบอกว่าหนึ่งหนึ่ง นี่คือตัวพิสูจน์เลยว่า
ครับ
อาจารย์ของจริงหรือไม่ของจริงนะ
อ่า นี่
ไม่อยากให้คนด่ารวมกันนึกออกไหมด่าเป็นคนๆไป
<laughs> เข้าใจพี่
ก็คือโอ้โห ไปกันหมดเลยเป็นทิศทางเดียวกันหมดเลยมันก็ต้องมีคำถามบ้างดิใช่ไหมคนดูอยู่หน้าจอเฮ้ยมันจริงเหรอวะ
อืมอืม อ่าถูกต้องพี่ อ่า
ก็เราถ้าเราดูอยู่เราก็ต้องถามคำถามนี้เพราะฉะนั้นเราก็ถามแทนคนดูไปเลยใช่เหรออาจารย์มันจริงเหรอมันมีอยู่เหรอ
ใช่พี่ใช่ อ่า อ่า อืม
นั่นแหละก็คือเป็นที่มาของถ้าสมมติว่าถ้าอาจารย์หลอกลวง
อืม
มันใช่
อืม
ผมก็รอดตัวแล้วเพราะผมเป็นคนตั้งคำถามตลอดเวลาเลยนี่คือการเอา
โอ้
<laughs> โอ้โถ
ตัวรอดของผม
ไอ้นี่
เฮ้ย
นี่คือการเอาตัวรอด
ไม่ใช่ มันทำให้รายการกลมกล่อมพี่เออมันเหมือนกับเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมทางบ้าน
ถูกถูกต้อง
ใช่
ไงใช่ไหมพี่ท็อป
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ตอนนี้ผมบอกเฉลยไปที่วัดพระอาจารย์ตีผมผมเชื่อแล้วเชื่อแล้ววันนี้เจอเคสนั้นเชื่อแล้ว
อะไรเงี้ย ของจริง ของจริงเลย
แล้วยิ่งมาเจออย่างเงี้ยมันมันยิ่งแบบผมใช้คำว่าอาจารย์โหดขึ้นทุกวัน
อ่า
โอ้โหโหดขึ้นทุกวันแบบทักมาโป๊ะทักมาโป๊ะใช่
เคย
อืม
หมดเลย
เคยเคยแบบอารมณ์แบบว่าอ่ะ เขาพูดถึงชื่อคนชื่อนี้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 แล้วถูกหมดเลยแล้วบอกอาจารย์รู้ขนาดนี้เออ งวดหน้านี่ออกอะไรขอสักตัวเดียว กูไปวิ่งก็ยังดี แต่บอกพี่ส้มผมไม่เห็นแบบนั้นเลย
<laughs> โธ่เห็นเห็นให้หน่อยก็ไม่ได้
เสียดายมาก
ไม่เลย
เออตัวเดียวก็ไม่ได้
เขาบอกเคยบอกพี่ทัฟฟี่ครับถ้าผมเห็นผมซื้อเองผมไม่ต้องมาทำรายการแล้วครับ
อ่ะ
ฉะนั้นถ้าหากว่าใครถูกหวยก็คือถือว่าเป็นโชคของคุณนะคะ
ครับ
เออ
ดวงใครดวง
ทัฟฟี่ครับสามรูปนะครับถ้าสี่รูปนี่เตรียมสวดผมได้เลยนะครับ อาจารย์ยังจะขำออกอยู่นะถ้าสี่รูปจะเตรียมสวดได้เลยนะครับ
โอ้โห
น่ารัก
นี่ถ้าเกิดทำต่อไปอีกหลาย อี พี สักสามปีนี่น่าจะเยอะกว่านั้นอีกนะฮะ
ครับ
นะฮะอ่ะไป
เงี่ยหูฟังนิดนึงนะฮะ
อีกหนึ่งท่าน
กล้องกล้องหน่อย
อีกหนึ่งท่านครับพี่ทีมงานที่คอยเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับพี่ๆทั้งสามคน
ครับ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพูดคุยกับพวกเขาได้ด้วยไหมพี่
แนะนำให้รู้จักเลย
ได้เลยครับ
นะคะ
ได้ไหม อ่ะงั้นเดี๋ยวเชิญพี่ๆทั้งสามคนไปพักผ่อนกันก่อน
ได้ครับ พักผ่อนเลยให้ลุยกับทีมงานเลยให้
ครับ
นะแต่เดี๋ยวพี่ๆต้องกลับมาอีก
รู้จักทีมงานทั้งหมด ครับผม
เพราะเดี๋ยวยังจะมี ให้พี่ๆทั้งสามท่านเป็นสะพานบุญวันนี้เราต้องร่วมทำบุญกันด้วย
ได้ครับ
ครับ
นะครับแต่จะเป็นยังไงต้องติดตามต่อไปนะครับผมมือกับพี่ส้มเช้งสามชาอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสและพี่ท็อฟฟี่สองบาทห้าสิบนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะครับอย่างที่บอกไว้แขกผู้มีเกียรติครับวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะได้เห็นทุกๆมิติของรายการนี้กับ
ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ
TheGhostSecret นะครับ ได้เห็นพิธีกรไปแล้วนะครับเบื้องหลังความสนุกความตื่นเต้น แล้วก็การทำงานที่แสนจะลำบากกว่าที่เราจะได้เห็นมาเป็นภาพสวยๆนะครับความตื่นเต้นที่ได้ชมเนี่ยมันยังมีน้องๆที่อยู่เบื้องหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเชิญทีมงานนะครับ TheGhostSecret เป็นตัวแทนก็ได้ครับขึ้นมาพูดคุยบนเวทีสักนิดนึงปรบมือให้กับทีมงานจาก TheGhostSecret นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะมานั่งเลยฮะ ครับนี่เป็นแค่ตัวแทนนะฮะต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีมากกว่านี้อีกหลายคนนะครับแต่ว่าขออนุญาตเป็นตัวแทนมาพูดคุยกันสักสองสามท่านก่อน นะครับอ่ะแต่ละท่านแนะนำตัวเองหน่อยครับเริ่มจากใกล้ผมก่อนเลย
ฮัลโหลชื่อชะค่ะ
คุณชะนะครับทำหน้าที่อะไรฮะมีหน้าที่ไหมเวลา
เราก็ช่วยช่วยในในกองด้วย
ดูภาพรวมทั้งหมดนะครับอีกท่านหนึ่งชื่ออะไรครับ
ชื่อฟุกครับอ่าจะดูเรื่องซาวครับ
ดูซาว
ใช่ครับ
นะครับอีกหนึ่งท่าน
อ่าชื่อเดย์นะครับผมก็มาเกะกะกองพวกพี่ๆครับคอยเป็น คนรับใช้พี่ๆทุกคนนะครับผม
ครับ เกะกะไปเกะกะมานี่เกะกะมาปีนึงแล้วนะฮะ
<laughs> อ่าเกะกะไปเกะกะมา <laughs> เกะกะมาปีนะฮะ
นะฮะ ครับต้องบอกงี้ฮะแขกผู้มีเกียรติครับว่าทั้งสามท่านเหมือนกับพี่ๆเลยนะครับ ไม่ได้มีค่าตรงค่าตัวค่าจ้างค่าแรงแต่ว่ามาด้วยใจถามคุณชะก่อน เป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะถอดใจไปแล้วเพราะว่าแต่ละ site แต่ละ location พี่ๆก็เห็นอยู่ใช่ไหมฮะว่ามันลำบากมากนะครับทำไมอะไรที่ทำให้เราถึงยังอยู่กับ TheGhostSecret
ไม่คือจริงๆมันเริ่มจากเรารวมตัวกันแบบช่วยกันอะค่ะ
อ่าฮะ
พอช่วยกันแล้วมัน
ทิ้งไม่ได้
มันรักกันไปแล้วอะ
ครับ
ใช่คือทุกคนน่ารักมากแล้วอาจารย์ใช่แล้วอาจารย์น่ารักมากมันก็เลยกลายเป็นว่าพวกเรา
มันเหมือนเป็นครอบครัวไปแล้ว
อยากอยากอยู่ช่วยกัน
ครับ มีเคสไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยในครบรอบหนึ่งปี TheGhostSecret แล้วแบบนี่คือที่สุดแล้ว เล่าให้พี่ๆเพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมฮะ มีไหมครับเพราะว่าผมเชื่อว่าแต่ละคนที่ไปออกกองเนี่ย ผมไม่ถามละเอียดหรอกว่าเจออะไรบ้างมันต้องเจอเยอะแยะอยู่แล้วแหละแต่ว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่า โอ้ย อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆที่สุด จริงๆชอบชอบใช้คำว่าชอบวัดสำนักสงฆ์ถ้ำวังบาดาลมากกว่า
ได้ฮะ
เพราะว่าเราคาดไม่ถึงว่าบันไดจะน้อย
อืม
แต่ว่าทางเดินไกลมาก
ครับ
ก็คือปีนเขา
อันนี้คือถือว่าโหดสุด
โหดโหดโหดแบบไม่คาดคิดอะค่ะ
ครับ
ก็เลยอันนั้นแหละคิดว่าสุด
ครับ
ที่ชอบที่ชอบ
ครับผมอ่ะไปที่พี่ฟุกต่อ
ครับผม
พี่ฟุกฮะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันผูกพันกับ TheGhostSecret ไปแล้วหนึ่งปีแล้วโดยที่เฮ้ยไม่ได้มีราคาค่าตัวค่าจ้งค่าจ้างเงินเดือนอะไรอย่างงี้พี่
ก็ต้องบอกว่าตอนแรกที่ผม อ่าอยากมาดูวิธีการถ่ายทำ ครับว่าเขาอ่าถ่ายทำยังไงเพราะพอดีเพื่อนมาก่อน
ครับ
พอมาลองดูแล้วก็รู้สึกเหมือน ทีมงานเป็นกันเองดีทุกคน
ครับ
จนทำไปสักพักหนึ่งก็รู้สึก เหมือนอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆแล้วก็เป็นเหมือนครอบครัว ก็เลยมันสบายใจที่ได้ทำเราก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่คิดอะไรครับ
รู้ตัวอีกทีก็ผูกพันไปซะแล้ว
ครับผม
นะครับสุดท้ายเป็นยังไงฮะ
อ่าส่วนตัวผมอยู่กับพี่ทอฟฟี่อยู่แล้วครับเพราะว่าขับรถมากับพี่ทอฟฟี่ตั้งแต่
ครับ
อี พี แรก
อ่า
อี พี แรกที่รายการยังไม่มี รูปแบบเลย
ครับ
วันวันแรกเลยที่รายการเริ่มถ่ายก็คือวันนี้
ครับ
ของปีที่แล้วผมก็ตามพี่ทอฟฟี่ไปแล้วก็ส่วนตัวตอนแรกผมก็ไม่รู้จักอาจารย์เลย
ครับ
แล้วก็ยังยังคุยกันเองเลยครับว่า ของจริงเมื่อวะอะไรครับ
อืมอ่าอ่าอ่า
ส่วนตัวคือเราเป็นคนไม่ไม่ไม่หลอกตัวเองแล้วผมก็ไปชื่นชอบอาจารย์แล้วก็รู้ว่าอาจารย์เนี่ยของจริงจริงๆก็ที่วัดถ้ำคีรีธรรม
อ่า อ่าฮะ
ครับผมอันนั้นคือเป็นอะไรที่เก็ตตัวผมมาก คือขึ้นไปอ่ะเด็กวัดเนี่ยมาคุยกับผมต่างหากแล้วสิ่งที่เด็กวัดกำลังคุยกับผมอยู่อาจารย์ยืนพูดอยู่ที่หน้ากล้อง
อืม
ผมยืนกับเด็กวัดอยู่สองคนอะไรเงี้ยครับผมเดินขึ้นรถมาบอกพี่
อืม
บอกพี่ทอฟฟี่อ่ะพี่อาจารย์แม่งของจริงแล้วว่ะ
อืม อืม
อ่าอันนั้นผมก็เชื่อแล้วก็มีหลายๆเคสครับแบบไม่ว่าอาจารย์จะแบบว่า
อ่าฮะ
ทักเป็นชื่อคนอะไรเงี้ยทักชื่อคนที่เกาะช้างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม
แค่สอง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 ชื่อ
อืม
เม้งหรือเล้งแค่นั้นเอง
อืม
สรุปก็มีจริงๆครับ
อืม
อ่าอะไรเงี้ยครับจนจนเรารู้สึกว่าโอ้อาจารย์ในของจริงแล้วเราก็อยู่กับพวกพี่ๆมาตั้งแต่แรกๆก็มีช่วงนึงที่ผมได้หายไปบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับมาแล้วก็มา
ครับ อ่าฮะ
ช่วยยกของยกอะไรบ้างครับ
ครับก็ลุยกันต่อยาวมาจนถึงครบหนึ่งปีนะครับอ่ะปรบมือให้กับทั้งสามท่านหน่อยนะครับนี่ก็เป็นเบื้องหลังนะครับที่โอ้โหไปเหน็ดเหนื่อยมากว่าจะให้พวกเราได้เห็นภาพสวยๆกันอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญพักผ่อนได้นะครับ
ครับผม ผมครับ
แขกผู้มีเกียรติครับผมจะบอกงี้ครับว่ารายการนี้เนี่ยนะครับเป็นรายการที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนกับรายการที่เราเคยดูมาใช่ไหมครับทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันหนึ่งด้วยตัวเนื้อหาของรายการที่มีท่านอาจารย์โอเล่ที่เขาสามารถมีนิมิตมีสัมผัสนั่นนู่นนี่และอีกหนึ่งสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้นั่นคือเรื่องราวของภาพ ที่สื่อออกมาได้สวยงามดูแล้วเหมือนหนังไหมพี่ ใช่ไหมฮะดูไม่เหมือนรายการเลยเหมือนกับเราดูหนังในโรงภาพยนตร์เลยยิ่งแบบถ้าเกิดดูจอใหญ่ๆนะพี่นะผมแบบ ยอมรับเลยว่าภาพสวยงามมากจะต้องมาคุยกับทีมนี้ให้ได้นั่นคือทีม production ขอเชิญทีม production หน่อยครับมาคุยกันสั้นๆอยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับ นี่แหละคือเบื้องหลัง ผมจะบอกนะครับว่าที่ท่านเห็นนะครับภาพสวยๆสามคนนี้เท่านั้นเลยนะฮะสามคนนี้เลย นี่คือสามคนที่ วิ่งแบกกล้องเวลาอาจารย์วิ่งพี่ส้มวิ่งพี่ท็อปวิ่ง มีหกล้มกันบ้างไหมฮะ
<laughs> แน่นอน
มีมีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อนให้รู้จักกันก่อนท่านแรกชื่ออะไรฮะ คุณต้องนะครับอีกหนึ่งท่าน
ต้อง ชื่อจุครับ
ครับอีกหนึ่งท่าน
ชื่อออฟครับผมสวัสดี
คุณออฟนะฮะ นี่อัปรบมือ
ครับ
นะครับ ถามกันแบบกระชับกระชับรวดเร็วเลยนะครับ อะไรที่ทำให้เราดีไซน์ภาพในรายการออกมาเป็นอย่างนี้ครับจริงๆเนี่ยมันถ่ายเป็นเนื้อรายการเหมือนธรรมดาก็ได้ใช่ไหมพี่กล้องแคบกล้องกว้างตัดสวิตช์นั่นนู่นนี่มีฟุต insert นิดหน่อยแต่นี่ออกมาเป็นแบบ cinematic เลยแบบเหมือนภาพยนตร์เลยแรงบันดาลใจหรืออะไรครับที่ทำให้เรา
ถ้า
สื่อสารออกมาอย่างนี้
ถ้าเรื่องเรื่องภาพผมผมยกให้ให้พี่ออฟกับ
อ่ะพี่ออฟ
กับต้องละกัน เพราะว่าจริงๆเขาเป็นหลักในการถ่าย
อ่า อืม
เขาเป็นหลักในการถ่ายเลย
ครับ
อ่ะเชิญครับ
จริงๆผมจะบอกว่าคือเราก็มาจากความคิดผู้กำกับนะว่าผู้กำกับอยากได้อะไร
ครับ อ่า
พี่ออฟเขาก็จะดีไซน์คุยกับผู้กำกับคือผมก็จะเหมือนกับว่าอ่ะอยากได้อย่างนี้ใช่ไหมครับเอาอย่างนี้มากกว่า
อ่า อ่า ครับ
หลักๆก็จะเป็นผู้กำกับกับพี่ออฟนะครับที่คอยเอ้ยอยากได้อย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้ครับเราก็ตามเขาครับ
ครับ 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 แต่ตะเกียก่อนผมขึ้นเวทีผมแอบคุยกับพี่จูบอกว่าเซนส์ของตากล้องดีมาก
อ่าถูกครับ
ใช่ไหมฮะเวลาที่อาจารย์เล่าเรื่องอะไรไปปุ๊บเราจะเห็นภาพ
อ่าครับ
ที่ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น
ใช่
นะครับเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดตรงนี้มีภาพ insert ให้ดูแล้วอันนี้ผมส่วนตัวขออนุญาตนิดนึงผมสงสัยมากเวลาที่เราดูในเนื้อรายการเราจะเห็นภาพที่เป็นภาพวาด ใช่ไหมครับ เปรตเอ่ยต้นไม้มี
ใช่ใช่ครับ
ผีเผลออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ใครเป็นคนลงมือฮะ
อ่าจริงๆจะมีลูกศิษย์อาจารย์ครับเขาจะเป็นคน
อ๋อ
ใช่
ที่ที่มีมีสัมผัสเหมือนกันก็อาจารย์เขาก็จะเล่า ว่าในในสถานการณ์เนี้ยเห็นเป็นแบบนี้แล้วอาจารย์ก็จะจะบอกแล้วเขาก็จะเขียนมาอาจารย์ก็จะดูว่าอ่ะอาจารย์รูปอาจารย์จะตรวจก่อนว่าอ่าเนี่ยใช่อย่างที่ผมเห็นเราก็ถึงจะจะออกอากาศ
อ๋อนั่นคือว่ามีทีมงานของอาจารย์
ใช่ครับเป็นลูกศิษย์
แปลงนิมิตที่อาจารย์เห็นเนี่ยให้มาเป็นภาพเหมือนที่เราเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่เราเห็นนะครับหลังจากนี้ไปผมเองก็เป็นคนที่สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะภาพอยู่ดีๆวาดมาได้ยังไงนั่นนู่นนี่นั่นแสดงว่าเป็นคนที่เป็นทีมงานเป็นลูกศิษย์อาจารย์อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่าทีนี้ก็เคลียร์นะครับไขข้อข้องใจแล้วไม่ได้ว่าแบบเออเฮ้ยมานึกเอาเองแล้ววาดนั่นนู่นนี่ไม่ใช่ นะครับ มีอะไรอยากจะฝาก
ถ้า ในในในเรื่องของภาพละกันเมื่อกี้อย่างที่คุณโจ้อ่าถามทิ้งไว้ก็คือในส่วนของพี่ออฟเนี่ย
ครับพี่ อืม
ว่าทำไมถึงถึงเล่าเรื่องอะไรในแบบนั้นอ่ะผมผมให้
อ่าอ่าอ่าเหมือนเป็นแนวภาพยนตร์เลย
ให้
เอ่อก็เอาจริงๆคือ คือว่าผมเป็นคน เสพหนังดีกว่าครับหมายถึงว่าเราชอบดูหนังเยอะมากแล้วก็เราเราจะไม่ค่อย
ครับครับดูหนังเยอะ
ไม่ค่อยแบบ คือเราเราดูเราดูทุกรายการดีกว่าเราดูทุกอย่างเราดูทุกแบบมาหมดแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราเฮ้ยเราอยากทำ
ครับครับ อืม
รายการอะไรที่มันเป็นของของแบบที่เราถ่ายทอดได้ด้วยตัวเราเองอ่ะ
อืม
ครับ
เพราะโดยปกติแล้วเวลาเราทำงานเนี่ยคือ คือคนอื่นเนี่ยลูกค้าดีกว่าก็จะก็จะจ้างเราใช่ไหมครับแล้วก็
อืมอืม ต้องทำตามใจเขา
ก็ก็ใช่ก็ก็ก็ต้องอย่างนี้นะครับเอาอย่างนี้คุณเอาเอาคุณจู่เอาอย่างนี้นะเราก็จะแบบอ่ะโอเคเราเราก็ทำตามความคิดเราไม่ได้เราต้องทำตามความคิดเขาเราก็จะถ่ายทอดไปตามเขาแต่ว่าพอมาเจออาจารย์เจอพี่จู่เนี่ยก็เอาเลยอยากถ่ายทอดอะไรก็เอาเลยใช่
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่า เป็นตัวเองเต็มที่เลย นะครับ
เราก็เลยเอาประสบการณ์ทั้งหมดที่เรามี
สับ
ถ่ายทอดลงไปเลย
จัดเต็มเลย
ใช่ครับแค่นั้นเอง
นะครับอันนี้ต้องปรบมือให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าสิ่งที่มันอัดอั้นในตัวเขาเนี่ยเป็นผลประโยชน์กับพวกเราที่เป็นคนดูเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดนะครับอัดอั้นต่อไปนะครับเราจะได้เห็นอะไรที่มันเป็นพิเศษพิเศษแบบนี้ออกมากันตลอดตลอดนะครับอ่ะคงจะเนาะนะฮะได้เห็นและเบื้องหลังนะครับ